สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยใหญ่สะใภ้จีนนะคะ วันนี้นะคะฝนจะมาสรุปราย ละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะ ในการเดินทางทริปนี้ของฝนนะคะ ฝนเดินทางมาจากขอนแก่นนะคะ แล้วก็มาที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เดินทางจากกรุงเทพไปปักกิ่งนะคะ แล้วก็เดินทางจากปักกิ่งลงมากวางโจว จากกวางโจวฝนก็นั่งรถไฟความเร็วสูง มาที่กวางสีอีกทีหนึ่งนะคะ กวางสีนะคะ กวางซีเนาะ โอเค สาเหตุที่หลายๆท่านคงสงสัยว่าทำไมฝนต้องเริ่มต้นที่ ปักกิ่งนะคะ ทำไมฝนไม่ลงที่กวางโจวเลย คือณตอนนั้นนะคะ ก็คือฝนกลัวว่าวีซ่าฝนจะหมดนะคะ เพราะว่าระยะเวลาการเดินทางก็คือเขาบังคับว่าให้เดินทางเข้าภายใน 30 วันนะคะ ฝนก็เลยมีตั๋วที่ไหนฝนก็ลงที่นั่นก่อนเลยนะคะ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่ละเมือง เพราะฉะนั้นฝนก็เลยเลือกลงที่ปักกิ่งนะคะ เพราะว่าฝนก็ไม่อยากลุ้นกวางโจวนะคะ ฝนบอกกับแฟนว่าลงที่ไหนก็ได้นะคะ ในจีนนะคะ ฝนไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าฝนก็มีความรู้ด้านภาษาจีนพอสมควรนะคะ ฝนก็เลยไม่กลัวที่จะไปลงที่ไหนหรือว่าไปคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะ ฝนนะคะ ยื่นวีซ่านะคะ เป็นวีซ่าประเภท Q1 นะคะ ฝนใช้เงินในการยื่นนะคะ เป็นจำนวน 3,720 บาทนะคะ จริงๆ ค่ายื่นวีซ่าของฝนน่ะแค่ 1,720 บาทนะคะ แต่ว่ามันจะมีค่ายื่นนะคะ 2,000 บาทนะคะ เพราะว่าฝนใช้เอเจนต์เนาะ ค่ะ ข้อ1นะคะ ก็คือเป็นเงิน 3,220 บาทนะคะ ข้อ2นะคะ ก็คือค่าตั๋วเครื่องบิน ไปสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ไปแสดงตัวนะ ตอนที่ยื่นวีซ่านะคะ จะเป็นเงิน 1,624 บาทนะคะ เพราะว่าฝนไปกลับนะคะ ฝนบินจากขอนแก่นไปลงสุวรรณภูมิ แล้วก็บินจากสุวรรณภูมิกลับมาที่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ข้อ3นะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินเที่ยวเดียวที่ลงไปกทมนะ ตอนที่จะเดินทางไปปักกิ่งนะคะ ของฝนขาเดียวนะคะ 1,503 บาทนะคะ ส่วนมากนะคะ ฝนจะจองตั๋วเครื่องบินไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพราะว่าใกล้ที่พักน้องสาวด้วยแล้ว1 แล้วก็2 ฝนมีสัมภาระนะคะ ผมก็จะนั่งของไทยสมายซะเป็นส่วนมากนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะ แล้วก็ข้อ4นะคะ ตั๋วเครื่องบิน Air China ของฝนนะคะ ที่บินจากกรุงเทพไปปักกิ่งนะคะ เป็นเงิน 20,000 หยวนนะคะ หรือว่าณตอนนั้นเรทณตอนนั้นก็คือ 5.29 ก็อยู่ประมาณ 105,800 บาทนะคะ ใช่ค่ะ ทุกท่านฟังไม่ผิดนะคะ เป็นเงิน 5,800 บาทนะคะ เป็น Economy Class นะคะ ไม่ใช่ Business Class ด้วยนะคะ เป็นคลาสธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ เป็นตั๋วธรรมดาที่ธรรมดามากๆนะคะ ราคานี้นะคะ ค่าตรวจ RT-PCR รอบแรกนะคะ 4,500 บาท อันนี้ไม่ได้ใช้ เพราะว่าตอนแรกอะคือฝนงงกับการที่เขาให้ตรวจ 7 วันก่อนเดินทาง ฝนก็เลยรีบไปตรวจเลย แต่ว่าเรายังไม่ได้ตรวจนะตอนนั้นอะก็คือกลัวมันไม่ชน 7 วันนะคะ ก็เลยไปตรวจไว้ก่อน แต่ว่าพอตอนหลังโอเคได้ตรวจแล้วก็เลยมันไม่ชนกันนะคะ มันไม่ชนอาทิตย์ มันไม่ชนสัปดาห์นะคะ ฝนก็เลยไปตรวจใหม่นะคะ รอบ2ฝนตรวจไป 3,000 บาทนะคะ แล้วก็ก่อนเดินทาง 48 ชั่วโมงนะคะ ฝนก็ตรวจอีกนะคะ ตรวจ RT-PCR บวก IgM IgG แล้วก็ Fit to Fly นะคะ ก็เป็นเงิน 6,000 บาทนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลในการตรวจโควิดของฝน 3 รอบนะคะ ก็คือเป็นเงิน 13,500 บาทนะคะ ค่ากักตัวนะคะ ฝนกักตัวทั้งหมด 14 บวก 7 วันนะคะ 14 วันแรกนะคะ เราจ่ายเองนะคะ จะเป็นเงินทั้งหมด 7,000 หยวนนะคะ ก็คือวันละ 500 หยวนนะคะ ก็คือจะมีอาหารเช้ากลางวันนะคะ แล้วก็เย็นรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ส่วนอีก 7 วันหลังนะคะ ก็คือรัฐบาลจีนเขาเป็นคนออกให้นะคะ เราไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าตรวจโควิด 174 หยวนนะคะ ซึ่งตอนหลังเขาก็ทอนคืนให้ 32 หยวนนะคะ ก็จะเหลือประมาณ 142 หยวน ฝนก็จะเอามารวมกัน แล้วก็คูณออกมาได้เป็นเงิน 38,639 บาทโดยประมาณนะคะ ข้อ 9 นะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินปักกิ่งกวางโจวนะคะ หลังจากที่กักตัวเสร็จนะคะ ฝนก็เดินทางมากวางโจวเลยนะคะ ค่าตั๋วเครื่องบินของผมก็จะอยู่ประมาณ 4,328 หยวนนะคะ ฝนบินของ China Eastern Airlines นะคะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวฝนจะมาสรุปเป็นข้อๆอีกทีนึงนะ ข้อแรกนะคะ ก็คือวีซ่าแล้วก็เอเจนต์นะคะ ก็จะเป็นเงินทั้งหมด 3,720 บาทนะคะ ข้อ 2 นะคะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับขอนแก่นกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นเงิน 1,624 บาทนะคะ ข้อ 3 นะคะ ก็คือตั๋วเครื่องบินขาเดียวนะ ตอนที่จะบินไปจีนนะคะ ก็คือจากขอนแก่นมาที่กรุงเทพนะคะ ก็คือจะเป็นเงิน 1,503 บาทนะคะ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือตั๋วเครื่องบินแอร์ไชน่าจากกรุงเทพนะคะ ไปปักกิ่งนะคะ ก็จะเป็นเงิน 105,800 บาทนะคะ แล้วก็ข้อ 5 6 7 ก็คือค่าตรวจโควิดทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ก็จะเป็นเงิน 13,500 บาทนะคะ แล้วก็ข้อ 8 นะคะ จะเป็นค่ากักตัวบวกค่าตรวจโควิดนะคะ ก็จะเป็นเงินทั้งหมด 38,639 บาทนะคะ แล้วก็ข้อ 9 นะคะ ก็จะเป็นการเดินทางจากปักกิ่งมาลงที่กวางโจวนะคะ ก็คือตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็จะเป็นเงิน 4,328 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคะ ที่ฝนใช้เดินทางมาจีนครั้งนี้นะคะ เป็นเงินทั้งหมด 169,114 บาทนะคะ นี่ยังไม่ได้รวมค่าจิปาถะนะคะ เช่นค่ารถไฟความเร็วสูง ค่าที่พักระหว่างการเดินทางต่างๆนะคะ แล้วก็ค่าแท็กซี่ไปกลับช่วงที่ฝนตรวจโควิดอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าตอนที่ฝนเดินทางมาถึงกรุงเทพฝนจะต้องเดินทางไป ตรวจโควิดอะไรพวกนี้ฝนก็ไม่ได้รวมนะคะ ถ้ารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดฝนคิดว่าน่าจะ เป็นเงินประมาณ 200,000 บาทนะคะ เพราะว่าคือ เศษหางมันก็จะประมาณ 30,000 กว่าบาท ซึ่งฝนคิดว่าฝนใช้ไปอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะช่วงที่อยู่กวางโจวเราก็ซื้อของนั่นนี่นู่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ หมดไปทริปนี้นะคะ เบ็ดเสร็จเลยฝนคิดว่า ราวๆ 200,000 บาทนะคะ ก็เป็นคือถือว่าแพงที่สุดเท่าที่เคยเดินทางมาจีนเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะฝนจะเดินทางไปกลับนะคะ ตั๋วเครื่องบินของฝนนะคะ ก็คือขอนแก่นมากรุงเทพ กรุงเทพมากวางโจวนะคะ จะอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือได้ตั๋วไปกลับด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นตั๋วเครื่องบินช่วงโควิดนะคะ ก็คือจะแพงมาก แล้วก็จะมีค่ากักตัว มีค่าตรวจโควิด มีค่านั่นนี่โน่น คือแพงอ่ะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องมาน่ะเนาะ ก็อย่างว่าแหละ มันมีความจำเป็นหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งฝนก็ไม่ได้เดินทางมาจีนเป็นเวลา2ปีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อยู่กับแฟน2ปีแล้ว ก็ยังไงก็ต้องมานะคะ แพงแค่ไหนก็ต้องมานะคะ ก็ทุกๆคนก็คงจะเป็นเหมือนๆกันนะคะ ฝนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์นะคะ ต่อท่านที่กำลังจะเดินทางมาจีนนะคะ จะได้รู้รายละเอียดคร่าวๆว่าการเดินทางมาจีนทริปช่วงโควิดนะคะ จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จะต้อง ตรวจอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ผมก็ทำคลิปไว้หลายคลิปนะคะ ลองไปดูได้ หรือว่าจะไปดูรีวิวในเพจเขยใหญ่สะใภ้จีน Channel ก็ได้นะคะ ผมก็จะทำเป็นตอนๆไว้นะคะ จะมีตอนค่าใช้จ่าย ตอนขอวีซ่า ตอน อะไรพวกนี้นะคะ ผมก็จะทำเป็นตอนๆไว้นะคะ ส่วนใน YouTube นะคะ ผมก็ถ้ามีเวลาผมก็เข้ามาอัดนะคะ แล้วก็ ลงให้นะคะ กว่าจะตัดต่ออะไรเอ่ย ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะผมต้อง อยู่ดูแลบ้าน ดูแลหลานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พยายามหาเวลามานั่งอัดแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ช่องของฝนนะคะ เป็นช่องที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ ก็สำหรับการเดินทางเข้าจีนในช่วงนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างที่ฝนกล่าวไปตอนแรกนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ และก็สวัสดีนะคะ